สวัสดีครับ ผมช่างเป้าจากอำพันธ์วิทยุสื่อสาร คลิปนี้นะครับผมจะมาแนะนำวิธีปิดความถี่ให้เหลือช่องเดียวนะครับของ Mobile IC811 plus นะครับเป็นตัวนี้นะครับบางท่านก็ฟัง 2 ช่องแล้วมันรำคาญครับอยากจะให้เหลือช่องเดียวนะครับ ก็ทำได้นะครับวิธีปิดเหลือช่องเดียวให้ทำแบบนี้นะครับ กดเมนูและกด V ทับ M นะครับถ้าเราจะเอาเดี๋ยวนะครับ ถ้าผมจะเอา1ถ้าจะเอาช่องบนเหลือช่องเดียวนะครับ กดเมนูกด V ทับ M นะครับตามพร้อมกันนะครับ กดเมนู V ทับ M ปุ๊บเห็นไหมครับ เหลือช่องเดียวนะครับ ทีนี้ก็มารับส่งช่องเดียวนะครับ บางท่านก็ฟังหลายช่องก็รำคาญจำไม่ไหวนะครับ กลับมาเป็น 2 ช่องก็ทำเหมือนเดิมครับกดเมนู V ทับ M ปุ๊บแบบนี้นะครับ แต่ถ้าจะให้มันโชว์ย่านแดงอย่างเดียวนะครับ ก็กด B นะครับ B ให้มันกระโดดลงนะครับ กระโดดลงนะครับเสร็จแล้วนะครับให้กดเมนู V ทับ M นะครับเมนู V ทับ M นะครับเห็นไหมครับ เหลือช่องเดียวแดงอย่างเดียวครับ ถ้าจะกลับมาเป็น 2 ช่องนะครับดำแดงก็เมนู V ทับ M เห็นไหมครับเดี๋ยวจะบอกวิธีตัวนี้นะครับ ถ้าตัวนี้เลือกช่อง AB นะครับ AB ก็ได้ไม่ต้องใช้ที่ไมค์นะครับ ถ้าเราไม่มีไมค์นะครับ ก็กดตัวนี้ครับ กด exit แช่นะครับ ให้มันกระโดดขึ้นมาตัวบนแช่ปุ๊บเห็นไหมครับ มันก็คือมาเป็นช่อง A นะครับ ตัวนี้ก็คือกดแช่นะครับ กดแช่เราจะเปลี่ยนก็ให้เหลือ 16 ก็เห็นไหมครับนะครับ มาแบบเดิมครับตัวนี้เป็นเลือก AB นะครับ AB ตอนนี้มันอยู่ข้างบนกด exit แช่เห็นไหมครับ มันก็กระโดดมาข้างล่างนะครับ วิธีปิดเหลือช่องเดียว เหลือความถี่เดียวมันก็ไม่ยากนะครับถ้าท่านชอบฟังช่องเดียวก็ทำตามคลิปได้เลยนะครับถ้าทำชอบแบบสองความถี่ก็ทำได้เลยนะครับทำได้เลยเลือกเอานะครับ ชอบแบบไหนก็จัดได้เลยนะครับ ครับคลิปนี้ก็ขอฝากไว้เท่านี้นะครับผิดพลาดประการใดก็ขออภัยด้วยนะครับ ขอบคุณครับสำหรับติดตามชมครับ สวัสดีครับ